มาแล้วค่ะ
ใส่น้ำแข็งมาเลย
อุ๊ยคุณผู้หญิงคะนี่มันเหล้าที่คุณผู้ชายเก็บไว้นะคะ
ทำไม เหล้ามันแต่เงินที่ซื้อมันเงินฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะกินหรือว่าจะเทให้หมาแดกก็ได้
ค่ะ แล้ววันนี้คุณผู้หญิงไม่ทำงานเหรอคะ
ป้าเป็นแม่ครัวหรือว่าเป็นเจ้านายฉันฮะมาถามเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย
โห คุณผู้หญิงคะ เลยแหละเป็นห่วงนะคะ คุณผู้หญิงไปทำงานบริษัทกลับมาถึงบ้านเนี่ยเกือบเช้าทุกวันเลยถ้าคืนนี้ไม่มีงานคุณผู้หญิงนอนพักดีกว่าไหมคะ
10 ปีที่แต่งงานมา มีแค่ป้ากับนางเพนเท่านั้นนะที่รู้ว่าฉันทำงานหนัก แต่อีผัวฉันเนี่ยอีคนที่มันนอนข้างๆฉันทุกคืนเนี่ยมันกลับไม่รู้อะไรเลย มันรู้แค่ว่ามันอยากได้อะไรมันก็ซื้อซื้อซื้อ เงินเดือนมันน่ะฉันไม่เคยเห็นเลยสักบาท แต่ที่เงินเดือนฉันน่ะมันใช้แทบทุกบาท
ป้าเข้าใจค่ะ ป้าถึงอยากให้คุณไปนอนพักไงคะ
ป้ารู้ไหม ฉันทำงานเงินเดือนฉันมากกว่ามันหลายเท่า ฉันอยากได้อะไรทีฉันน่ะคิดแล้วคิดอีกแต่มันน่ะไม่เคยคิดเลย
เลินเข้าใจค่ะแต่เลินก็อยากให้คุณพัก ดีกว่า
10 ปี ฉันพยายามมองข้ามในสิ่งที่มันทำกับฉันมาตลอด ฉันพยายามคิดว่า มันเอาเงินไปซื้อของที่ทำให้มันดูดีพอผัวอย่างมันดูดีเมียอย่างฉันก็พลอยดูดีไปด้วยใครๆก็ต้องอิจฉาฉันว่าฉันมีผัวที่หล่อดูดีหน้าที่การงานดีรักครอบครัว แต่ป้ารู้ไหม วันนี้ ฉันไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง คนที่ฉันเคยคิดว่าเขาห่วย แต่วันนี้ เขากลับเจริญในหน้าที่การงานไม่รู้จะไหนต่อไหนละ แต่ที่กับอีผัวฉันเนี่ย คนที่ฉันคิดว่าฉันเลือกดีแล้ว วันนี้ มันกลับเอาบัตรเครดิตของฉัน ไปรูดเที่ยวอาบอบนวด
หาย
ใช่ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปนะ คืนนี้ฉันมันต้องชิบหาย
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืน แล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ ว่า ความรักที่ได้ มา ไม่เคยมีตัวตน